สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมาเปิดหีบในอีเวนต์เท่านั้นเองสำหรับหีบก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรผมอยากถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าอีเวนต์ต่างๆมันก็จะมีหีบผมก็อยากรู้ว่าหีบต่างๆเนี่ยมันได้ของอะไรบ้างเวลาผมเปิดไปแล้วผมก็ลืมผมก็เลยเดี๋ยวจะรวบรวมอีเวนต์ที่เหมือนเหมือนกันทำเป็นคลิปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามพัน หมื่นสองร้อยอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าไม่มีความหมายอะไรสำหรับคลิปนะครับเพราะว่าผมว่าอีเวนต์มันก็ง่ายนะครับก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าหีบเนี่ยมันมันอ่า มันเคยได้ของอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ผมก็เลยอยากจะถ่ายคลิปรวมๆมาไว้นะครับ ว่ามันมีโอกาสได้ไหมเช่นอีเวนต์นี้มันคิดว่า hybrid hybrid event นะครับ ก็จะมีเอ่ออย่างที่บอกนะยิง monster อะไรเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วก็ไม่กล่าวถึงแล้วกันเอามาเคมาเปิดหีบนะครับก็จะไม่ได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวก็จะทำคลิปรวมๆไว้เผื่อว่าบางคนอยากจะรู้หรือว่าผมเองอยากรู้บางทีลืมมาเปิดแล้วผมก็ลืมผมลืมง่ายมากเลยสำหรับคนที่ดูคลิปผมก็จะรู้ ยิ่งตัวเลขด้วยยิ่งดูไปเมื่อกี้เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าไปลืมแล้วโอเคมาดูกันว่ามันจะได้ของพิเศษอะไรบ้างไหม หรือมันเหมือนกับ หีบทั่วไป ทั่วไป ปืนที่หาได้ทั่วไป ปืนทั่วไปไม่มีพิเศษ ฮะในนี้มันมีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยเหรอ มันก็ไม่ดีนะไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน ยิงได้แค่สี่ชุดนะ จะมีโอกาสได้ทองด้วยแฮะ ทั่วไป ทั่วไป แต่ที่เปิดดูมาแล้วนี่คือเป็นปืนที่แบบทั่วไปอะเบสิกอะแบบปืนทั่วๆไปที่เปิดได้ตามกล่องทั่วๆไปกล่องฟรีอะ อ่ะอันนี้ไม่ทั่วไป อันนี้ของที่ในกล่องฟรีเปิดไม่ได้ แต่ว่า <coughs> เออมันเป็นแค่สีฟ้าเนี่ยนะ อาร์ เอส ห้าห้า เมื่อกี้อันหนึ่งได้น่าจะเป็นอันนี้นะ อันหนึ่งร้อยอันแรกที่เป็นสีทองนะ ห้าห้าก็อยู่นี่นะ
천육백구 년 광해 일 년
แต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะไอ้ตอนนี้
정체를 알 수 없는 비행 물체가 여러 지방에서 동시에 목격됐다고 기록하고 있습니다. 바로 그 비행 물체가 날 조선에 데리고 왔죠. 내 고향 행성의 지구인들이 붙인 이름은 케이엠티 일팔사 공오. 지구와 매우 유사한 환경의 행성입니다. 난
กระสุนสามสิบชุด เดี๋ยวเอาไปลองใช้ดู
조선시대부터 지금까지 한양이 서울이 되던 사백 년을 넘게 여기 살아. 자기장이나 주권 문제를 비롯해 물에 적응하는 문제까지 이젠 지구 생활에 완벽하게 적응이 된 상황. 시력이나 청력,
Stay close.
언어 기능도 매우
Taking damage. Ground defenses.
그 덕에 외계 신체를 적응할 수 있다.
โอ้ค่อนข้างแรง
비행기는 지금 지구에
Defend this building. We're inside. Defend this building. We're inside.
อันนี้ที่ได้ทองมาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ากระสุนมันน้อย อันนี้ที่ได้เป็นสีฟ้ากล่องม่วงมา
달콤하게 설치되어 직원들은 그것을
Going in.
อ๋อ มันไม่เคลื่อนตามฮะนึกว่าเคลื่อนตาม
Defend this building. We're inside.
แต่ถ้ามันเคลื่อนตามเอ่อเรดาร์ด้วยก็ดี ตามเป้า
Defend this building. We're inside. Target set.
새로운 운명이 시작되고 있어.
Feeling kind of funny about this one.
사백 년을 기다려온 석 달 뒤 난 내가 살던 그 집.
ของเลเวลหนึ่งนะผมยังไม่ได้เอาผมมาใช้ดูเฉยโอเคครับกระสุนสามสิบนัดแต่ว่ามันเป็นสีฟ้าก็ถามว่าดีไหมก็โอเคอยู่นะเอาไว้ทำพวกกิจกรรมที่มันต้องใช้ปืน rocket เนี่ยผมเรียก rocket นะไม่รู้ใช่ป่ะใช้กิจกรรมพวกปืนเนี่ยมันก็จะเอาไปช่วยทำให้ยิงได้หลายอันดีก็โอเคนะครับเดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปต่อไปสำหรับอีเวนต์ Hybrid นะครับขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชมนะครับเดี๋ยวจะรวมรวมคลิปพวกนี้ไว้เผื่อจะได้เอาไว้คำนวณว่าหีบมันได้เท่าไหร่แล้วก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
Building. We're inside. Defend this building.